สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วครั้งหนึ่งก่อนอื่น <coughs> ต้องดีใจค่ะ ดีใจกับใคร ดีใจกับกลุ่มของ วี พี ค่ะรวยอีกแล้วนะคะ เต็มเต็มเลยค่ะงวดนี้นะจัดกันอัดจัดกันเต็ม หลายท่านได้ก็แจ้งเข้ามาว่ารวยเท่านั้นรวยเท่านี้ก็มีความรู้สึกดีใจค่ะ อาจารย์ต่ายรวยไหมรวยแน่นอนค่ะนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่าย อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ สอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานลายมือโงเห้งแล้วก็วิชาที่อาจารย์ต่ายต้องพูดนะคะ เพราะเป็นวิชาที่เปลี่ยนชีวิตอาจารย์เลยจริงๆก็คือวิชา ดาวนำโชคค่ะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเอาดวงดาวของวันนั้นเข้ามากระทบใส่นะคะ กับหลายๆศาสตร์ทำให้มั่นใจเกิดความมั่นใจนะคะว่าเลขนี้มาแน่นะคะ นี่อย่างนี้เลยเนาะถ้าท่านอยากได้เลขนี้ อยากเข้ามาศึกษา อยากเข้ามาเรียนรู้ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้เลยนะคะ หรือ ถ้าท่านบอกว่า อาจารย์ อยากได้ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปีหกแปดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้นะคะ วางจำหน่ายแล้วนะคะ ราคาเล่มละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ งวดนี้ปีนี้เป็นปีที่พิเศษนะคะ เพราะอะไร เพราะอาจารย์จะเน้นเลขให้ค่ะว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มเน้น กลุ่มนี้คือกลุ่มของกันนะคะ ให้เล่นแล้วระวังตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ท่านใดอยากได้ก็ ท่านที่แบบว่าเออมีงบน้อยนะคะ ตกหารเฉลี่ยแล้วงวดหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองไม่ได้มากมายอะไรเลยนะคะ น่าสนใจก็สามารถรับไปได้เลยนะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด หรือ ไอ ดี ไลน์ตัวเดิมนะคะ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ กิ้งก้างกันเข้ามาขอเป็นแค่ลายเดียวพอนะไม่ต้องหลายลายนะคะ เดี๋ยวงงนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าอ่าอย่างเช่นอยากเข้า วี พี พิมพ์ว่าขอดูรูปนะคะ หรืออยากจะเข้ากลุ่มของอ่า อ่าอยากจะ ร่วมบุญนะคะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่สิบนะคะอ่าพฤศจิกายนอาจารย์จะเดินทางไปที่ราชบุรีนะคะ เข้าไปเอ่อเป็นอ่า อ่าประธานร่วมนะคะในการร่วมหล่อหัวใจหลวงปู่ทวดค่ะนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็ขอเชิญเลยนะคะ หรือว่าอยากจะไปพบกับอาจารย์ที่นั่นเลยก็ยินดีค่ะนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะก่อนอื่นก็แนะนำตัวเองแล้วเนาะก็มาดูผลงานกันดีกว่านะคะ อาจารย์ยาโม นะคะ ก็มาดูผลงานกันนี่ค่ะนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะอาจารย์ให้เด่นคือห้า สอง สามเลขที่เข้าไปวินคือแปด หก เจ็ดนะคะงวดนี้เข้าเต็มๆเลยค่ะสอง สาม สาม สองนั่นเองขอแสดงความดีใจกับหลายๆท่านแล้วก็ขอบคุณสำหรับน้ำจิตน้ำใจที่เข้ามา ซื้อขนมนมเนยให้กับน้องพ่วงเพชรนะคะแล้วก็ร่วมบุญในการทำกุศลกันอีกนะคะขอให้บุญต่อบุญขอให้คุณร่ำรวยร่ำรวยค่ะนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อเลขเด็ดตาทิพย์นะคะส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์เข้าเหมือนเดิมค่ะอาจารย์เน้นหก เจ็ด สอง หก เจ็ด สองนะคะอ่างวดนี้สองอะไรสอง สามอาจารย์พูดอย่างนั้นจริงไหมจริงค่ะนะคะจริงค่ะเนาะก็ ไม่เชื่อก็สามารถถอยคลิปกลับไปได้เลยนะคะว่าอาจารย์พูดจริงไหมเนาะแล้วก็ยังมีเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ก็ลืมทำการบ้านพอดีว่าเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะแล้วก็รีบๆร้อนๆ <laughs> ร้อนไม่ร้อนค่ะเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เองเลยเนาะนะคะ ขออนุญาต ทำนิดนึง อ่ะโอเคค่ะนะคะเสียเวลานิดนึงเนาะอาจารย์ก็ ทำคนเดียวอ่ะมันก็มึนนะเนาะนะคะอ่าสามตัวล่างนะคะก็คือสอง สอง ห้านะคะ สามตัวล่างอีกชุดหนึ่งค่ะศูนย์ หก สามจริงๆอ่ะในใจอ่ะอยากจะใส่สี่ลงไปนะคะเพราะสี่เด่นเนาะ แต่ว่า เออ เออ นะคะความลังเลนี่แหละค่ะอาจารย์นะมีข้อเสียคือเป็นคนลังเล ไม่ค่อยขาดไม่ค่อยขาดไม่ค่อยเด็ดขาดกับมันเท่าที่ควรนะคะประมาณนั้นเนาะก็ ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าเลขเข้ามันก็เข้าเหมือนเดิมนะคะสอง สามเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะบอก เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่านเลยนะคะว่าช่วงนี้กระแสหวยค่อนข้างจะน่ากลัวน่ากลัว ตรงไหนล่ะคะอาจารย์น่ากลัวเช่นหก หก สองงวดต่อมาหก หก ห้านะคะงวดต่อมา อ่าเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ลืมละ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ตรงเก้า หก สองข้างล่างศูนย์ ศูนย์อย่างเงี้ยค่ะนะคะซึ่งมีความรู้สึกว่าเลข เอ่อ มันค่อนข้างจะเล่นยากในส่วนของสามตัวบนนะคะค่อนข้างจะเล่นยากในช่วงนี้ซึ่ง อาจารย์ช่วงนี้อาจารย์จะเน้นล่างมากกว่าเล่นบนเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเลขมันผันผวนนะคะเลขผันผวนเลขเลขที่ต้องแบบต้องระวังอะค่ะเป็นเลขที่ ต้องใส่กุญแจมันต้องล็อกไว้นะคะซึ่งทำให้อาจารย์มีความรู้ว่าเออเลขมันผันผวนนะน่ากลัวนะอืมประมาณนี้ก็เล่นเบาๆแล้วกันนะคะสำหรับมือใหม่เนาะนะคะก็เห็นใจเข้าใจหลายๆท่านอยู่นะคะแล้วมาดูในส่วน ของทักษะพารวยต่อแล้วกันนะคะ ส่วนของทักษะพารวยนะคะอาจารย์ให้สองสามออกสามสองในส่วนของรัฐบาลสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ออมสินค่ะออกหกแปดเนาะสีชมพูนะคะส่วนสีเขียวจริงๆน่ะ อาจารย์จะต้องทำเป็นสีอื่น <laughs> แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่ทันนะคะไม่ทันจริงๆเพราะว่าเพิ่งทำสดๆร้อนๆเองเนาะก็เพิ่งทำเสร็จวันเนี้ย <laughs> อัดรายการวันเนี้ยเพราะพรุ่งนี้อาจารย์จะต้องไปที่ราชบุรีก็เลยรีบๆก็เลยเอาเป็นว่าสมมุติว่าไม่ใช่ของธกสนะสมมุติว่านะคะ จากที่อาจารย์สังเกตมาอาจารย์พูดอยู่หลายรอบนะคะว่าเลขพวกนี้มันมีออกของส่วนของสถิติอย่างอื่นด้วยอาจารย์ก็ไปนั่งไล่จับสถิติเล่นๆนะคะปรากฏว่าของหวยลาวออกแปดห้าหนึ่งนะคะข้างล่างออกสาม สามแปดนี่นะคะแล้วก็สามัคคีออกเจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็ห้าแปดนี่พอดีหายไปอันนึง <laughs> นะคะพอดีไอ้นี่มันหมด <laughs> ห้าแปดเนาะสมมุติเอานะคะว่าเป็น เป็นเป็นหวยลาวเนาะแต่ว่างวดนั้นอะเด่นจริงๆคือห้าหนึ่งจริงๆค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเลขอั้นอั้นเยอะมากนะคะพออั้นมากๆมันไม่ค่อยออกอะมันหนีนะคะมันมันหนีออกลาวแทน <laughs> ยอมยอมจริงนะคะประมาณนั้นแต่ถูกไหมถูกค่ะเยอะไหมเยอะค่ะนะคะประมาณนั้นอืม อ๋อพูดถึงเยอะอาจารย์นึกถึงคำคอมเมนต์อยู่คนหนึ่ง ถ้าเก่งจริงก็เล่นเองสิเนาะ อาจารย์ก็พูดนะคะพูดเต็มปากเต็มคำเลยเล่นมากกว่าเงินเดือนคุณทั้งเดือนค่ะ ต่องวดด้วยนะคะลอตเตอรี่นะคะซื้อเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งนะคะแค่ส่วนหนึ่งเนาะนะคะ ยังไม่ตรวจด้วย เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะคะ ก็เข้าใจอ่ะคุณระดับคุณมันขนาดไหนอ่ะถึงได้กล้านั่งว่านั่งด่านั่งนินทาไม่เข้าใจน่าปวดหัวนะคะประมาณนั้นจริงๆไม่ได้พูดเล่นพูดจริงนะคะบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าให้เลขต้องสิบตัว เอาอย่าพูดเลยเดี๋ยวเสียเวลาเนาะ เอาไหนไหนพูดละเดี๋ยวมันขาดคำเขาบอกว่าอาจารย์ให้เลขสิบตัวอาจารย์ให้แค่สามตัวนะคะเลขเด่นค่ะให้สามตัวอ่านออกไหมคะเป็นถึงระดับอาจารย์สอนศูนย์ฝึกอาชีพ นะคะไม่เข้าใจว่าระดับนี้แล้วเนี่ยเขารับสมัคร แล้วมีมีมีอายุแล้วนะถ้าอาจารย์เดาจากหน้าตาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณห้าสิบปลายๆหรือหกสิบต้นๆนะคะหรือหกสิบปลายๆก็ว่าดูหน้าแก่มากผมงอกเนาะนะคะ ไม่รู้ว่าเขารับ ครูคนเนี้ยเข้ามาศูนย์ฝึกอาชีพเพราะว่าด้วยความสามารถจากการเป็นฝีมือทำช่างหรือด้วยวัยวุฒิหรือคุณวุฒิไม่รู้เนาะนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันเพราะนับเลขไม่เป็นค่ะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนับไม่เป็นนะคะส่วนเลขวินนะคะอาจารย์ให้สี่ตัวเพื่อเอาไปจับคู่คุณไม่ชอบปิดไปสิคะปิดปิดค่ะไม่ชอบปิดไปไม่มีใครว่าคุณหรอกเนาะนะคะ มันทำให้อาจารย์รู้สึกเสียลมอะเสียลมมากๆให้ฟรีนะก็ยังมาด่ายังมาว่านะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ช่วยเข้าไปต่อว่าให้นะคะว่า คุณจับคู่ไม่เป็นเลขของอาจารย์เข้าทุกงวด ผมคุณจับเลขไม่เป็นก็มันโง่งั้นอะมันถึงจับไม่เป็นไงคะอาจารย์ไม่ได้ว่าท่านอื่นนะว่าไอ้คนเนี้ยค่ะนะเพราะมันนับเลขยังไม่ได้เลยคุณดูสิอาจารย์ให้หนึ่งสองสามคุณเล่นวิ่งยังไงคุณก็ถูกอ่ะจริงไหมอ่านะแต่อันนี้เป็นวินแต่ถ้าคุณไม่ชอบก็ปิดไปงวดต่อไปอาจารย์ก็จะปิดให้ค่ะนะคะสำหรับท่านนะให้แค่นี้พอนะจะได้นับเลขถูกเพราะมันอาจจะเลขเยอะอาจนับไม่ถูกนะคะเพราะว่าดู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 แล้วไม่น่าจะจบสูงอะค่ะน่าจะเป็นคนที่มีความสามารถทางการช่างเท่านั้นเองแต่ว่าน่าจะไม่จบป สาม หรือป สี่ เพราะนับเลขจริงๆเด็กอนุบาลสมัยเนี้ยแค่อนุบาลยังพูดภาษาอังกฤษได้เลย เนาะแต่ก็เข้าใจอยู่รุ่นนั้นอาจจะ ความรู้ไม่แน่น เนาะเข้าใจแต่ไม่น่าเป็นอาจารย์เลยนะนับเลขไม่ถูกเนี่ย โมเยอะละไปกันใหญ่ละอ่ะอ่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับอ่า สำหรับอันนี้นะคะสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งของอาจารย์จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาและยังไม่รู้เนาะสูตรหนึ่งคือ เบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรเอาไม่อยู่สินะคะประมาณนั้นแต่ถ้าเป็น สูตรสองนะคะไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะว่างั้นเลยเนาะนะคะเพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยเนาะนะคะก็ประมาณนี้แต่รอบนี้เนื่องจากมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะเบิ้ลล่างเนาะก็ ก็จะไม่เข้าต้องไปดูที่สูตรสองสูตรสองมันบอกว่าถ้าคุณได้เลขศูนย์เด่นมาคุณไปดูที่ล็อกศูนย์ก็คือศูนย์ สี่ สี่นะคะถ้าคุณได้สี่มาก็ไปดูมันจะออกสี่ สี่ ศูนย์แบบนี้เลยใช่ไหมอาจารย์จริงค่ะนะคะประมาณนั้นก็เข้าไปดูเอาเนาะไทยมีสูตรก็เก็บขึ้นมานะคะ แล้วก็ เลขดับร่างค่ะเลขดับร่างงวดนี้งวดนี้ออกสามสองเรามาสแกนดูกันนะคะว่าสามสองมีไหมตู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  ตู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 นั่นสามสองไม่มีแสดงว่าวันนี้เอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะอ่า เนาะ โอ้ยทำไมโต๊ะมันเล็กจัง <laughs> ขออนุญาตขยับนิดนึงติดไปหมดเลย นะคะต่อไปค่ะเลขดับบนค่ะเลขดับบนเนอะงวดนี้ออกสุเอ่อสี่สี่นะคะงวดนี้ออกสี่สี่เรามาสแกนดูกันนะคะมีไหมตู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 นั่นบงบอกเลยค่ะดับของเราเอาอยู่ค่ะเอาอยู่อีกแล้วนะคะอ่าพิจารณาเอาเนอะนะคะแล้วก็งวดนี้ค่ะงวดของวันที่สิบหกพฤศจิกายนเรามาดูกันนะคะว่าเลขดับของเรายังเอาอยู่เหมือนเดิมไหมนะคะเลขดับก็คือดับบนนะคะก็คือ เก้าเก้า ศูนย์สาม เก้าแปด สี่สาม หนึ่งสอง สามหนึ่ง สามสาม สี่แปด สี่หก แปดหนึ่ง สี่เจ็ด สองหนึ่ง สี่ห้า แล้วก็ห้าสี่ค่ะ นะประมาณนี้นะคะ ทันอุ้ยเร็วไปเนาะเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม capture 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 โอเคค่ะอ่าเนาะลืมอีกนิดนึงค่ะขอจันขี้บ่นขอขอบ่นอีกนิดนึงค่ะ แล้วจันไปสืบทราบมาว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็น creator creator ก็เหมือนกับ อ่าถ้าเปรียบเปรียบเหมือนยูทูบเบอร์เหมือนอาจารย์นี่แหละอืมนะคะก็มาก๊อปเลขของอาจารย์นะคะเอาไปใส่ในช่องของตัวเองนะคะบางท่านก็เอาไปขายก็มีนะคะซึ่งบางท่านก็เอาไปเล่นโอเคเข้าใจเนาะอาจารย์ไม่ว่าเลยคุณจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่คุณนะคะอาจารย์ไม่เคยว่าไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรเลยแต่ทำไมต้องด่า นะเออนะ แล้วคลิปที่มีปัญหามากที่สุดเลยคือคลิปเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ แล้วไม่ได้เพิ่งมีนะคะมีมานานแล้วค่ะมีมาตั้งตั้งแต่นมนานตั้งแต่อาจารย์ทำทำรายการร่วมกับอีกอีกที่หนึ่งอะค่ะนะประมาณนั้นจนอาจารย์มีความรู้สึกว่าเออไม่ไหวแล้วอะอืมนะต่อไปนี้เนี่ยคลิปเลขเด็ดตาทิพย์เนี่ยอาจารย์มาพิจารณานะเลขเด็ดตาทิพย์กับเลขของพ่วงเพชรเนี่ยค่ะอาจารย์จะ ให้กับกลุ่มของ วี ไอ พี ก่อนค่ะนะคะแล้วจะลงคลิปนี้ให้ตอนใกล้ๆหวยจะออก สมมุติว่าพรุ่งนี้วันหวยออกใช่ไหมอาจารย์จะลงให้วันนี้ค่ะ วันนี้แล้วพรุ่งนี้หวยออกฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะเอาเลขของอาจารย์เนี่ยไปลงได้ไหมไปขายได้ไหมเนาะหากินได้ไหมเนาะไม่ว่ากันค่ะนะในเมื่อทำดีแล้วไม่ดีไม่ว่ากันเนาะบางคนนะคะ ต้องกด กดแชร์กดคลิปกดนู่นกดนี่ให้ผมหน่อยนะใครแชร์เท่านี้ได้นี้เดี๋ยวผมจะไอ้นี่นี่นี่ให้บางท่านก็ถึงกับ ถ้าใครแชร์ภายในเวลานี้ได้กี่คนกี่คนอ่าจะแจกเงินมือนึงอ่าไม่ใช่รายการจานต่ายค่ะนะคะประมาณนั้น ต้องมีเงินมาล่อต้องมีผลประโยชน์มาล่อคุณถึงจะแชร์แชร์คลิปให้อาจารย์ก็เสียใจนะไม่ใช่ไม่เสียใจเนาะไม่ซื้อไม่อุดหนุนไม่เคยว่าไม่เคยบ่นเลยสักคำหนึ่งนะคะนะแต่ก็ไม่เคยแชร์ไม่เคยแม้แต่คำว่ากดติดตามยังให้อาจารย์ต่ายยังไม่ได้เลยมีความรู้สึกเฮิร์ตและเสียใจเนาะดังนั้นอาจารย์จะให้ผลประโยชน์แก่ วี ไอ พี ก่อนค่ะนะคะแก่ วี ไอ พี ก่อนซึ่งจะมีผล คำพูดตรงนี้จะมีผลเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมค่ะเพราะว่าเขาเลื่อนจากวันที่สามสิบ ธันวาคมไปเป็นวันที่สองธันวาคมเอ้ยวันที่สองมกราคมนะดังนั้นจะมีผลเริ่มตั้งแต่วันที่สองมกราคมค่ะปีหน้านั่นเองเนาะต่อไปคลิปเลขเด็ดแต่ทิปจะให้เฉพาะ วี ไอ พี เท่านั้นค่ะนะจ๊ะซิโบให้ อืมเนาะ เนาะใจใช่ไหมใช่ นะคะโอเคพูดเยอะละบายบายดีกว่ารำคาญอาจารย์และอาจารย์ก็เริ่มเบื่อตัวเองเหมือนกันเนาะยังไงก็ฝากรถช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้อาจารย์ด้วยนะคะอ้อลืมบอกไปค่ะคลิปอื่นๆลงให้เหมือนเดิมแต่คลิปเลขเด็ดตาทิพย์กับเลข เลขพุ่งเพชรเนี่ยจะให้เฉพาะ วี พี เท่านั้นนะคะใครอยากเป็น V ใครก็เข้ามาแล้วกันเพราะทนไม่ไหวกับคนกลุ่มนี้จริงๆค่ะลุกลาน อยากจะรู้จังเลยใครที่เป็นทนายความช่วยบอกอาจารย์หน่อยนะคะว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า อะไรนะ ก็เรียกอะไรนะ กฎหมายทางคอมพิวเตอร์อะค่ะนะเออช่วยหน่อยละกันนะอาจารย์แคปหมดทุกหน้าละค่ะแล้วก่อนที่จะปิดคอมเมนต์เนาะบายละไม่อยากบ่นแล้วเหนื่อยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอโทษนะคะที่บ่น